กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อครับผม มื้อนี้ก็ ทอดปลาบ้านๆครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆทอดกรอบๆ ทอดกรอบๆย่ำเป็นโตเลยพี่น้อง คีบกับตำบักหุ่งแซ่บๆ กินยามใดแซ่บยามนั้นพี่น้อง ข้าวนี่โอ้ย ตำบักหุ่งก็โอ้เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง แดงนวลหุ่มๆ ตำส้มๆแหน่จักหน่อยโอ้ยพอดีน้ำลายแตก